เราจะรู้ได้ยังไงว่าตัวเองเป็นโรคเหงือกหมอรู้สึกว่าคนไข้ส่วนใหญ่ที่รู้ว่าเป็นโรคเหงือกและได้รับการรักษามักจะมาจากสองทางด้วยกัน อันที่หนึ่งก็คือ เวลาที่เราไปทำฟันหรือว่าไปขูดหินปูนประจำปี หรือว่าได้เจอคุณหมอสักท่านเนี่ยแล้วก็บอกว่าคุณคะคุณเป็นโรคเหงือกหรือเปล่า แนะนำที่จะต้องไปตรวจกับหมอเหงือกดูนะ ว่าต้องรักษายังไง เพราะว่าคุณหมอเจอว่าอาจจะเหงือกร่นฟันโยก แล้วก็เหงือกบวมต่างๆ นานา อย่างเงี้ยคนไข้ก็จะได้รับการบอกต่อว่าให้ไปหาหมอเหงือก อันที่สองก็คือตัวคนไข้นี่ค่ะ รู้เอง คนไข้รู้เองเนี่ยเป็นอะไรที่น่ากลัว เพราะว่าส่วนใหญ่อาการเหงือกเนี่ยจะไม่ค่อยบ่งบอก แล้วก็ถึงแม้จะบ่งบอก คนไข้ก็จะรู้สึกว่าเออมันเล็กน้อยมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเลือดออกเวลาแปรงฟัน หรือว่าเหงือกบวมเล็กน้อยแล้วก็ยุบหายไป หรือว่าจะเป็นฟันโยกถ้าเกิดไม่ใช้งานสักพักเดี๋ยวก็หาย แต่คนไข้กลุ่มนี้มักจะไม่ค่อยได้มา เพราะว่ามันเป็นอาการเริ่มแรก คนไข้ส่วนใหญ่ที่มามักจะเป็นมากๆแล้ว เช่น คุณหมอฟันมันโยกมันยื่นออกมาจากตำแหน่งเมื่อก่อนมันไม่เคยเป็นเลยนะ มันเอ่อตอนนี้มันโยกมากขึ้น หรือว่ามันออกมาอยู่ในตำแหน่งเพราะว่าดิฉันไม่ได้ใส่รีเทนเนอร์หรือเปล่า หรืออีกอันสุดท้ายที่รู้สึกว่าหมอรู้สึกน่าเป็นห่วงมากที่สุดก็คือเออฟันหลุดไปเอง แต่ว่ายังไม่ได้มาหา นี่ก็หลุดไปอีกซี่หนึ่งก็เลยมา ไออาการกลุ่มนี้ที่อาการคนไข้รู้เองเนี่ยมันเป็นอาการที่บางทีเป็นหนักแล้ว เมื่อมาเจอหมอเหงือกก็รักษาไม่ได้ ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครมีอาการเรื่องโรคเหงือกอยู่ ก็อาจจะสังเกตตัวเองหรือว่าพยายามฟังคลิปให้ข้อมูลหรือความรู้ที่หมอ ถ้าไม่มั่นใจก็ให้นัดหมอเหงือก ซึ่งหมอเหงือกก็ทำงานหลากหลายสถานที่ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลรัฐบาล โรงพยาบาลเอกชน หรือว่าแม้แต่คลินิกทั่วไป ถ้าเกิดว่ามีหมอเหงือกก็ไปปรึกษาได้ แต่อีกอันนึงที่หมอก็รู้สึกว่าหมอรู้สึกเสียใจเบาๆ ในกรณีที่คนไข้ไปทำฟันทุกหกเดือนแล้วนะ แต่ก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองเป็น จนกระทั่งมัน lately หรือว่าเอ่อเสียหายหนักมากแล้วถึงจะรู้ อันนี้ก็ถ้าเกิดว่าใครยังไม่มั่นใจว่าตัวเองเป็นหรือเปล่าก็ลองตรวจกับหมอเหงือกสักครั้งหนึ่งเพื่อที่จะได้ป้องกันแล้วก็รักษาแต่เนิ่นๆนะคะ ใครชอบความรู้แล้วก็สาระดีๆแบบนี้ กดติดตามช่องหมอหยงไว้ แล้วก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ